เครนลงมาแล้วครับ ขนขึ้นสิแล้วครับ ใส่บิ๊กแบ็กขึ้นไปสิครับผม นะครับ
ขึ้นอีก
เอาเครนมาครับผม
นี่ลืมอีก
<laughs> นี่ครับ ใส่เครนยกขึ้นครับผม เพิ่นพอซื้อแล้วครับ
ไม้เหรอ ไม้ ไว
ครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสิแล้วครับ ส่วนไข่นี่ต้องขึ้นต่างหากครับ ไข่ต้องใส่ตะขอลากขึ้นไปครับ เสร็จสิ้นแล้วครับผม ส่งครกขึ้นเรือแล้วก็แล้วครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับ กลับบ้านกันครับผม เรียบร้อยครับ กลับบ้านกันได้ครับ เรือใบพัดทำงานแล้วครับ